เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว เรา ฉลองพระเยซูเจ้าทรงเป็นนายชุมพบาลหรือผู้เลี้ยงแกะที่ดี และ เราได้ยินพระวรสารทุกวัน ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา และจะได้ยิน ไปจนถึงอีกประมาณสองอาทิตย์ เป็นพระวรสารเป็นพระวาจาที่พระเยซูเจ้าตรัสคนเดียวส่วนใหญ่ และเป็นพระวาจาที่มาจากยอห์น บทที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกและสิบเจ็ด ที่เราเรียกว่าคำปราศัยอำลา ซึ่งเราได้ยินวนไปวนมา เอาตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างวันนี้บทที่สิบห้า และวันจันทร์ก็จะกลับมาในวันธรรมดา ทำไมเราถึงอยู่ในห้องชั้นบน กับบรรดาศิษย์ และพระเยซูก็อยู่กับพวกเขาพระองค์ที่กำลังจะจากไป ก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์พระองค์ตรัส ยาวนาน จนเราเรียกว่าเป็น farewell discourse คำปราศัยที่พระองค์ลาบรรดาศิษย์ พระองค์ประกาศถึงความสัมพันธ์ของพระองค์กับพระเจ้าพระบิดาและพระจิต จนกระทั่งคำที่ภาษาละตินที่ สังฆมณฑลกรุงเทพเลือกใช้สำหรับบรรดาพระสงฆ์ อุตอูนุมสิน เพื่อทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน พระเยซูเจ้าตรัสเพื่อพวกเขาเป็นหนึ่งเดียวกัน ในห้องชั้นบนที่อบอวลไปด้วยความ ความประทับใจกับความรักอันยิ่งใหญ่ พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่าจงดำรงอยู่ในความรักของเรา ถ้าท่านปฏิบัติตามบทบัญญัติ ท่านดำรงอยู่ในความรักของเรา และเราดำรงอยู่ในความรักเหมือนกับที่เรา กับพระบิดา ความสัมพันธ์ของพระเจ้าพระตรีเอกภาพเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความรักทำให้พระเจ้าสามพระบุคคลเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นความอบอวลในห้องชั้นบนของพระเจ้ากับบรรดาศิษย์ ด้วยพระวาจาที่พระองค์ตรัสพระองค์ยืนยันว่าพวกท่านไม่ใช่ไม่ใช่ ผู้รับใช้ของเราอีกต่อไปแต่เป็นมิตรสหายของเรา กลายเป็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นความรัก ความรักฉันพี่น้องและพระองค์ย้ำจงรักกันและกัน พี่น้องที่รัก ทำไมเราจึงได้ยินพระวาจาเหล่านี้ในช่วงวันเหล่านี้ ถ้าเราเข้าใจพระวสารบุญยอนอย่างดีๆ เราจะปิ๊งไอเดีย ทำไม นักพิธีกรรมจึงจัดให้เราได้ฟังพระวาจาเหล่านี้ ในห้องชั้นบนเพราะจากห้องนี้ พระเยซูเจ้าจะสัญญา ที่จะประทาน องค์พระผู้บรรเทา พระผู้ช่วยเหลือ คือพระจิตเจ้า หลังจากปัสกา เรากำลังก้าวไปสู่วันเพนเทคอสต์ เป็นการเตรียมใจของเราให้อบอวลอยู่กับพระเจ้าพระบิดาและพระบุตรคือพระเยซู และเป็นการเปิดใจเพื่อรับองค์พระจิตเจ้า โดยที่เราถ้าเรารู้ตัว เราอ่านอาจจะอ่านในไบเบิลไดอารี่ก็ได้ที่คัดเอาไว้แล้วลองอ่านพระวาจาเหล่านี้เรากำลังอยู่ในห้องชั้นบนที่อัดแน่นด้วยที่สุดแล้วคือพระเจ้าสูงสุดพระบิดาพระบุตรและพระจิต ชีวิตของเราจะกลายเป็นพลังของพระเจ้า กลายเป็นอัครสาวกกลายเป็นศิษย์ของพระเยซูซึ่งวันนี้ฉลองนบุญมัทธีอัส สิ่งเดียวที่จำเป็นก็คือการเติมเต็มพลังของพระเจ้าในบรรดาศิษย์ทั้งสิบสองคน จำเป็นต้องมีครบจำนวนต้องมีพลังของพระเจ้าและคนที่จะมาเป็นผู้ที่ประกาศพระเยซู เมื่อเช้านี้พ่อพยายามจะไตร่ตรองและคิดว่า พ่อจะบอกอะไรกับพี่น้องดีเนาะ คำตอบในใจของพ่อก็คือว่า เราต้องรู้จักพระเยซู รู้จักแบบไหน ตั้งแต่พิธีล้างจนถึงวันที่พระองค์เสด็จสู่สวรรค์ พวกเราคริสตชนน่าจะเป็นคนที่รู้จักพระเยซูเจ้าดีที่สุดใช่ไหม ถ้าเรารักใครสักคน เราจะรู้จักดีมาก เจาะลึกหมดทุกอย่างถ้าเรารักใครสักคนเขาชอบอะไรสีอะไรชอบทานอะไรไม่ชอบอะไร ความรักจะทำให้เราปรารถนาที่จะรู้จักอย่างละเอียดถี่ถ้วน พี่น้องที่รัก คงเป็นเรื่องประหลาดจริงๆนะ ถ้าเราบอกว่าเรารักพระเยซูเจ้ามากที่สุดแต่เราเลือกเล่าเรื่องถึงพระองค์ได้น้อยที่สุด เรารู้จักพระองค์น้อยเหลือเกิน พ่ออยากท้าทายเชิญชวน จากนี้ไป ถ้าจะมีเวลาหนึ่งปีเพื่อจะอ่านกิจการอัครสาวกแบบนี้ ในปีหน้าและโพสารบุญยอนหลังจากปัสกา ทำไมเราจะไม่รู้จักพระเยซูเจ้ามากขึ้น และถ้าจากพิธีล้างจนถึง จนถึงการเสด็จสู่สวรรค์พระวรสารเล่มที่ง่ายที่สุดสั้นที่สุดนบุญมาระโก ประมาณสิบกว่าบทเอง ถ้าเราจะอ่านท่องจำได้ยิ่งดีเล่าอัศจรรย์เมื่อเช้าพ่อนั่งคิด เอ๊ะตั้งแต่รับพิธีล้างจนถึงการเสด็จสู่สวรรค์พระองค์ทำอัศจรรย์กี่อย่างเนาะ พระองค์สอนกี่เรื่อง และอะไรคือแก่นคำสอนที่ทำให้เรารู้จักพระเยซู อะไรคืออิริยาบถของพระเยซูเจ้าตลอดเวลาที่พระองค์มีพระชนอยู่ ถ้าเราอ่านและเราหล่อหลอม บางทีหนึ่งปีเราจะเป็นศิษย์พระเยซูเจ้าที่น่าทึ่ง เราจะเป็นเหมือนพระเยซู ถ้าเราอ่านพระสารบุญมาโกอย่างใส่ใจเอามาโกก่อนก็ได้ตั้งแต่พิธีล้างที่แม่น้ำจอร์แดนจนถึงเสด็จสู่สวรรค์ พ่อเชื่อเหลือเกินว่านี่คือคุณสมบัติของการเป็นศิษย์ติดตามพระเยซู การเป็นอัครสาวก เราอาจจะท่องได้หลายอย่างพ่อแทบจะท่องบทสวดลีตานีอาได้ท่องบทสวดได้มากมาย แต่เราลืมไปไหม ว่าเราต้องท่องจำ ด้วยความรักที่สุด คือพระเยซู เล่าได้ทุกเรื่องเกี่ยวกับพระองค์ คนเราถ้ารักเรารักใครแม่ที่รักลูกรู้หมดว่าลูกคนนี้นิสัยอย่างไรต้องการอะไรเขามีลักษณะอย่างไรเรียนรู้ทุกอย่างเพราะความรัก พี่น้องที่รัก พี่เจ้าตรัสจงรักกันและกัน และพระองค์ใช้ความรักที่เป็นมาตรฐานสูงสุดของพระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระจิต และพระองค์ยืนยันจงดำรงอยู่ ในภาษากรีกต้นฉบับใช้คำว่าฮอเมโนน เมโนนแปลว่าดำรงแบบที่เป็นปัจจุบันอยู่เสมอและไม่สิ้นสุดในการดำรงอยู่ ในพระเจ้า พ่อขอให้เราเป็นบุคคลนั้นเป็นศิษย์พระเยซูเหมือนท่านนักบุญมัทธีอัสซึ่งปรากฏชื่อเพียงครั้งเดียวและไม่มีอีกเลยในพระคัมภีร์ ขอให้เราอาจจะเป็นชื่อของเราครั้งเดียว และได้เป็นคนที่สามารถเข้าใจสัมผัสพระเจ้าได้อย่างลึกซึ้งและนำพระพรของพระเจ้าและทำให้การประกาศพระวาจานั้นเป็นจริงตามที่ ที่บทสดุดีหนึ่งร้อยสิบสามวันนี้พูดถึงเพลงสรรเสริญ จงสรรเสริญพระเจ้า ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนถึงดวงอาทิตย์ตก ขอพระนามของพระองค์ได้รับการสรรเสริญจากริมฝีปากของเรา จากการถวายเกียรติแด่พระเจ้าของเรา และให้เราสามารถที่จะทำให้สดุดีข้อสุดท้ายวันนี้เป็นความจริง พระเจ้าทรงยกคนจนขึ้นมาจากฝุ่นดิน ทรงยกคนขัดสนขึ้นมาจากจากกองปฏิกูล เพื่อให้เขานั่งกับบรรดาเจ้านาย ไม่มีใครเลยในพวกเราที่ถูกละเว้น ไม่ให้นั่งเคียงข้างพระเยซู พี่น้องที่รัก และการจะเป็นศิษย์ติดตามพระเยซูคือการรู้จักพระองค์และรู้จักอย่างมีความสุข ขอพระเจ้าเสริมกำลังความเป็นศิษย์ของพระคริสตเจ้าแก่เราทุกคน อาเมน